สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hyper Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับอาสาพาชมนะครับ รุ่นนี้ต้องพามาดูให้ได้นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้คู่กับ r e v o นะครับ ก็คือ Fortuner 2020 นะครับ คันที่โชว์อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Fortuner 2020 นะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ ที่เปิดตัวเมื่อวานนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Toyota r i t นะครับ โชว์รูมใหญ่นะครับเยื้องวัดเจ็ดยอดนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้เข้ามาถ่ายทำด้วยรถคันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้บรรยากาศนิดนึงก็คือเขาเตรียมงานนะครับ จะมีงานก็คืออารมณ์แบบจะเปิดตัวนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเกี่ยวกับ test drive นะครับ ให้ลองขับด้วย ส่วนวันนี้นะครับเป็นตัวที่เพิ่งมาโชว์นะครับ มีมาคันเดียวนะครับ เป็นรุ่น Fortuner 2.4 นะครับ 2.4V โดยตัวนี้ปรับเปลี่ยนมาจริงๆเป็น minor change นะครับ แต่ว่าปรับมาเยอะพอๆกับตัว Revo เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจุดที่เขาปรับเปลี่ยนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะถูกใจเพื่อนๆแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าสังเกตจริงๆ ตัวเนี้ยกระจังหน้านะครับ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ชุดหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ เอาว่าชุดหน้าเนี่ยใหม่กับทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดกระจังนะครับ ชุดกันชน ชุดไฟนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟหน้าใหญ่ ไฟตัดหมอก เปลี่ยนตำแหน่งย้ายหมดเลยนะครับ ก็ดู ผมรู้สึกของผมว่า เขาดูแบบ เรียวขึ้นนะครับ ดูไม่เขาเรียกดูกลมกลืนกว่าเดิมนะ ถ้าเทียบกับตัวเดิมนะครับ แต่ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าเดี๋ยวก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ ด้านกระจังหน้านะครับ มีโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ช่อง grille ตัวเนี้ย สังเกตว่าช่องกระจังเนี่ย จะเป็นช่องใหญ่ขึ้นนะครับ เราสามารถเห็นตัวหม้อน้ำข้างในได้เลย นะครับ เห็นชุดอินเตอร์คูลเลอร์ได้นะครับ ก็เอาว่าเนี่ยครับ ตัวอากาศจะ flow เขาดีขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวชิ้นกันชนนะครับ มีกาดออกสี เมทัลลิกนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนสังเกตชุดกันชนนะครับ เขาจะย้ายตัวไฟตัดหมอกนะครับ ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็นลักษณะดวงเล็กลงนะครับ แต่ด้วยเป็น LED นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความสว่างมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เห็นกลมๆตรงนี้ไหมฮะ อันนี้คือเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีทั้งหน้ามีทั้งหลังด้วย ซ่อนไว้ก็กลมกลืนดีนะครับ ดูไม่รู้ครับ ดูไม่ออกแต่จริงๆมีนะครับ แล้วก็ จุดเด่นอีกนิดนึงก็คือตัวนี้ครับไฟตัดหมอกไอ้ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวแล้วเป็นไฟหรี่ อยู่ในดวงเดียวกันเป็น LED นะครับเป็นเส้น เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับสวยมาก แล้วก็ ชุดนี้ เป็นชุดไฟหน้านะครับ ก็จะเป็น LED นะครับ เป็น bi-beam เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีไฟ daytime ตรงนี้ฮะจะเป็นเส้นเห็นขาวๆไหมครับ เส้นนี้จะออกมาทั้งหมดนะครับ เอาว่า ดีไซน์ปรับไปเยอะนะครับ ใช้อุปกรณ์ใหม่กับเยอะอยู่สำหรับชุดหน้า ก็เปลี่ยนกันไปเลยนะครับ มาดูด้านล้อกันต่อนะครับ ด้านล้อตัวนี้ให้เป็นขนาดขอบ 18 นะฮะ ใช่ไหมเอ่ย 18 นิ้วนะครับ เป็นยาง 265 นะครับ 60 R18 ตัวล้อเนี่ย ก็จะเป็นลายใหม่ ดูมีความแบบ ดีไซน์ก็ผมว่าโอเคนะ ดูหรูๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวสีนะครับ จะให้อารมณ์เหมือนสีแบบ คล้ายๆสีไทเทเนียมนะครับ เงาๆนิดนึงนะฮะดูหรูดี นะครับ ก็ ชอบไม่ชอบ มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวท็อปสุดตัว Legender นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดา ถ้า Legender ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ ส่วนบันไดข้างนะครับ ให้เป็นสีเทาสีเมทัลลิกก็คล้ายๆเดิมนะครับ กระจกอะไรก็คล้ายเดิมนะครับ ตัวมือจับเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยหางท้ายก็อารมณ์เดิมนะครับ แต่ที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นชุดกันชนท้ายนิดนึง นะครับ สั้นลงนิดนึงนะครับ ดูมีความปราดเปรียวแล้วก็ เซ็นเซอร์นะครับ ก็จะฝังเข้าไป นี้ นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ด้านหลัง4นะครับ ข้างหน้าก็มีนะครับ แล้วก็ตัวชุดนี้ที่เห็นชัดมาก็คือ ชุดไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่ที่เขาจะเป็นเส้นยาวนะครับ จริงๆก็ตัวเดิมก็เป็นเส้นยาวนะเป็น light guiding แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ทางโตโยต้าแจ้งมาว่า มันจะชัดขึ้น แล้วก็ตัวเส้นไฟจะหนาขึ้นนะครับ เห็นได้ไกลขึ้น อารมณ์ว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ สวยแน่นอน ผมเมื่อกี้ผมแอบดูมาแล้วนะครับ ด้านท้ายยังมีสัญลักษณ์โลโก้นะครับ เป็นตัว Fortuner เหมือนเดิมนะครับ ปัดน้ำฝนอะไรก็ตำแหน่งเดิมนะครับ ด้วยเป็น Minor Change นะครับ คันที่โชว์นี้เป็นสีขาวมุก จริงๆก็มีหลายสีนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีสีใหม่โผล่เข้ามาด้วยนะฮะ ถ้าดูจากที่ Toyota Motor แจ้งไว้ อันนี้ครับสัญลักษณ์ที่บอกว่ามี Parking Sensor นะครับ สัญญาณกะระยะ 6 ตำแหน่งรอบคันที่เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวขอดูข้างในกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก่อนจะดูข้างในเดี๋ยวผมจะ เปิดไฟให้ดูนะครับ ที่ผมแจ้งไว้เมื่อกูว่า ไฟมันสวยมาก เดี๋ยวดูไฟด้านหน้านะครับ นี่ครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นเส้นนะครับ เส้นยาวเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ไฟหน้าเต็มนะครับ ไฟหน้าเต็มเป็นโปรเจคเตอร์ แต่ว่า daytime จะไม่ออก ถ้าเกิดเราไม่ได้ สตาร์ทและเข้าเกียร์ D ไว้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนิดนะฮะ เดี๋ยวขอปิดนิดนึง ด้านหน้านะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นไฟอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ไฟขาวนะครับ เป็นไฟหรี่ โยกโยกกันหลายครั้งเลยนะฮะ เดี๋ยวขอดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ สาวๆกำลังปิดพอดีนะครับ นี่ไฟท้าย สังเกตว่า ไฟจะชัดขึ้นนะครับถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้ว เอาว่าสว่างคมกว่าเดิมนะครับ เห็นแต่ไกล เห็นไฟไหมฮะ โอเค ด้านภายในนะครับ ถ้าเป็นเบาะที่นั่ง เดี๋ยวดูเบาะที่นั่งด้านหลังกันก่อน เพราะ Fortuner เป็น 7 ที่นั่งนะครับ เล่นโทนสีจะเล่นเป็นโทนดำเลยนะครับ ไม่มีน้ำตาลมาตัดแล้ว เมื่อก่อนนะครับ 2.4V จะมีน้ำตาลมาตัดถูกไหมฮะ แต่ตัวนี้จะเล่นเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับ ตัดกับสีเมทัลลิกเบาะดำนะครับ สวยเลย ดูดุดันขึ้นนะครับ ถ้าเมื่อก่อนมันจะเป็นสีน้ำตาลถูกไหมฮะ บางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่ตรงนี้เล่นเป็นสีดำหมดแล้วนะครับ ตำแหน่งจุดต่างๆนะครับ แอร์ราวข้างบนนะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ไฟนะครับ 220 โวลต์นะครับ ตัว AC 220 โวลต์นะครับ 100 วัตต์ก็ยังมี เป็นปลั๊กไฟนะครับ 12 โวลต์ไว้ชาร์จข้างบนก็มีครับ เอาว่าออปชั่นมาครบเหมือนเดิม แต่จริงๆก็เพิ่มออปชั่นเข้ามานะฮะ ถ้าดูจากด้านหน้านะครับ ชุด control ด้านหน้าเนี่ย จริงๆก็ออกสีดำๆนะครับ ก็เลยเป็นโทนดำๆแล้วนะครับ สังเกตว่าดำมืดเลย นะครับ แล้วก็จะมีสีตรงเนี้ย ออกแนวคล้ายๆพวกสีเหมือนตัวล้อครับ ออกแนวไทเทเนียมหน่อยๆนะครับ เมทัลลิกแบบ สวยๆอะนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูออปชันนิดนึงนะครับ อย่างที่รู้กัน Fortuner เนี่ย 2.4V เป็นรถที่จริงๆก็ตัวท็อปแล้วนะครับ แต่ขาดว่า ถ้าเป็นตระกูล 4 wheel นะครับ หรือเป็นตระกูลที่สูงกว่านี้เมื่อก่อนจะเป็น TRD ใช่ไหมฮะ แต่สูงกว่านี้ตอนนี้ก็จะกลายเป็น Legender ก็จะเป็นที่ตกแต่งวิเศษเข้าไปอีกนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้จริงๆก็ครบแล้วนะฮะ กดปุ่ม Start มีให้ Cruise Control มีให้นะครับ แผงควบคุมต่างๆ มีให้หมดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ Paddle Shift มีให้นะครับ ออปชั่นไฟออโต้อะไรมีหมดนะครับ ปัดหน้าปัดหลัง ไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกหลัง กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ EC Mirror มีหมดนะครับ ควบคุมไฟทั้งคันนะครับ ก็กดได้ง่าย แล้วก็ตัวนี้ออปชันที่เพิ่มเข้ามานะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ในเรื่องของหน้าจอนะฮะหน้าจอตัวนี้เป็นทัชสกรีนเหมือนเดิม แต่ใหญ่ขึ้นนิดนึง แต่จริงๆ ความเจ๋งของมันก็คือว่า เขาเป็น Apple CarPlay นะครับ แล้วก็รองรับ Android Auto ด้วย นะครับ เอาไว้ Connect กับทางมือถือของเรานะครับ ก็ใช้งานง่ายขึ้น ก็คือเจ้าอื่นที่เขามีตอนนี้ Toyota ก็ใส่มาแล้วนะฮะ ในเรื่องความปลอดภัยนะครับ ถุงลมนิรภัยตัวนี้ก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเดิมก็เท่าเดิมนะฮะ ก็ตัวนี้มีประมาณ7ใบนะ ถ้าเป็นนะครับตัวที่ 4 wheel นะครับ ชุดแผง 4 wheel ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ด้วยตัวเนี้ย เขาเป็นตัว 2.4V ธรรมดาก็ไม่มีระบบ 4 wheel ให้นะครับ ส่วนสเปคนะครับยังไงเดี๋ยวถ้ามีคันอื่นมาเทียบเยอะๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้อีกนะครับ ด้วยคันนี้มาคันเดียว เราก็เลยเห็นกันแต่จริงๆ 2.4V อย่างที่รู้กันนะว่า เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Fortuner นะครับ เป็นรุ่นที่ขายเยอะเอางี้ดีกว่า 2.4V นะครับ จากที่ผมดู แล้วก็จากที่ถามพี่ๆของพนักงานขายเขานะครับ ตัวจริง สวยไหม นะครับ ทุกคนลองตัดสินกันดูนะครับ ว่าสวยหรือเปล่ายังไงลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แบ่งปันความคิดเห็นกันนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวถ้า มีรุ่นใหม่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวผมติดต่อพี่เขาไปแล้วผมจะเข้ามาถ่ายทำเพิ่มนะครับสำหรับวันนี้หากกดถ้าเกิดถูกใจนะโอ้เหนื่อยเลยวันนี้พูดเยอะ ถ้าถูกใจนะครับ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช anel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ